คุณผู้ชมคะตอนนี้เรายังอยู่ในพื้นที่ของโครงการพัฒนาหนองใหญ่ตามพระราชดำรินะคะซึ่งข้างๆดิฉันค่ะท่านก็เป็นบุคคลสำคัญอีกท่านหนึ่งนะคะที่เป็นวิทยากรที่จะมาบรรยายให้เราได้ฟังนะคะเชิญท่านแนะนำตัวเลยค่ะ
ครับครับ ครับสวัสดีครับผมรองณัฐพงศ์สุทธินานนท์นะครับรองผู้อำนวยการวิทยาลัยเทคนิคชุมพรนะครับซึ่งก็เป็นภาคีเครือข่ายร่วมกับองค์การบริหารส่วนจังหวัดชุมพรครับ
ค่ะ ก็คือว่าท่านเป็นวิทยากรเครือข่ายใช่ไหมคะเดี๋ยวช่วยอธิบายสถานที่ตรงนี้หน่อยนะคะว่าเรียกว่าอะไรคะ
ครับผม ครับครับผม ครับอาคารสถานที่ตรงนี้เป็นอาคารศูนย์การเรียนรู้อาคารแปดเหลี่ยมนะครับเพราะว่าเวลาคนที่มาศึกษาดูงานเนี่ยจะต้องมาที่ตรงนี้ก่อนนะครับ
ค่ะ ค่ะแสดงว่าเวลาใครที่มาศึกษาดูงานหรือเป็นนักท่องเที่ยวมาก็ต้องมาแวะจุดนี้ก่อน
ใช่ครับครับ
ค่ะ ค่ะ
ก็มาถึงตรงนี้แล้วผมก็มีหน้าที่ในเรื่องของการบรรยายความเป็นมาของโครงการพัฒนาพื้นที่หนองใหญ่ตามพระราชดำริ
ค่ะ ค่ะ
นะครับ
และปกติแล้ว ปัจจุบันนี้มีคนที่มาเรียนรู้ดูงานนะหรือมาท่องเที่ยวมากน้อยแค่ไหนคะ
ครับเยอะครับมีทั้งสองรอบก็มี
ค่ะ
นะรอบเช้ารอบบ่ายมีตลอดตั้งแต่รุ่นเด็กๆตั้งแต่เป็นนักเรียน
อ๋อ ค่ะ ค่ะ
อนุบาลจนถึงผู้ใหญ่
อ๋อ
ผู้บริหารก็มีครับครับผม
อ๋อค่ะงั้นเดี๋ยวให้ท่านได้อธิบายฉบับย่อๆนะให้กับคุณผู้ชมได้ฟังเป็นตรงนี้ค่ะ
ครับ ครับก็ในฐานะเป็นวิทยากรภาคีเครือข่ายนะครับที่วิทยาลัยเทคนิคชุมพรนะครับโดยผู้บริการสุรินทร์ตำลิ่มได้ไปลงนามความร่วมมือ
ค่ะ
MOU นะครับในการที่จะมาพัฒนาพื้นที่ตรงนี้นะครับซึ่งผมก็ได้รับทาบทามนะครับให้เป็นวิทยากรเพราะว่าพื้นฐานเดิมของผมนั้นผมเป็นวิทยากรในเรื่องของบรรยายหลักการทรงงานของในหลวงรัชกาลที่
ค่ะ อ๋อ
9 อยู่แล้วนะครับหลังจากนั้นก็เมื่อได้รับมอบหมายนะครับให้มารับเป็นวิทยากรเพื่อบรรยายภูมิหลังหรือความเป็นมาของโครงการพระราชดำรินะครับก็ไปศึกษาเรียนรู้นะครับในเรื่องของความเป็นมาในเรื่องของการขุดคลองในหลวงหัววังพนังตักในเรื่องของพระราชกรณียกิจของในหลวงรัชกาลที่9นะครับฉะนั้นเมื่อศึกษาเรียนรู้แล้วผมก็มาทำเป็นคลิปมาทำเป็น
ค่ะ อืม ค่ะ
powerpoint นะครับร้อยเรียงเรื่องที่จะบรรยายอยู่เวลาประมาณ40
อืม
นาทีนะครับซึ่งในการบรรยายนั้นก็หลายเวอร์ชั่นนะครับเพราะว่าที่มานั้นก็หลากหลายถ้าเป็นเวอร์ชั่นของเด็กเล็กเด็กอนุบาลเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
เราจะสอดแทรกจะใช้เกมกิจกรรมเป็นตัวนำ
อ๋อ ค่ะ
และเราก็จะสอดแทรกในเรื่องของโครงการพระดำริในเรื่องของในหลวงรัชกาลที่ 9 แต่ถ้าเป็นผู้ใหญ่คนมีสูงอายุบ้างหรือเป็นผู้บริหารก็จะเน้นในเรื่องของการบริหารจัดการน้ำเน้นในเรื่องของเศรษฐกิจพอเพียงนะครับในเรื่องของการขุดคลองหัววังพนังตักนะ
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ
ฉะนั้นเมื่อดูกลุ่มเป้าหมายที่มาแล้วเรารู้รูปแบบการบรรยายแล้วนะครับก็จะเตรียมในเรื่องของ powerpoint หรือสื่อต่างๆฉะนั้นเมื่อเรื่องบรรยายก็จะแนะนำตัวเสร็จเรียบร้อยก็จะพูดคุยในเรื่องของความเป็นมาของการขุดคลองในหลวงหัววังพนังตักนั่นก็คือเหตุที่เกิดจากภัยพิบัติน้ำท่วมเมื่อปี
ค่ะ
2540 นะครับเพราะว่าชุมพรนั้นประสบภัยพิบัติน้ำท่วมหนักมาตลอดทุกๆปีซึ่งในหลวงก็มาส่งมาแก้ปัญหาโดยการมา
ค่ะ ค่ะ
ให้ขุดคลองนะครับในหลวงวัววังพนังตักจนแก้ปัญหาน้ำท่วมชุมพรและไม่ท่วมอีกเลยจนถึงบัดนี้เลยมีใช้ชื่อคำว่าด้วยพระเมตตาบารมีชุมพรวันนี้สุขร่มเย็นครับครับ
ค่ะ ค่ะ ก็แสดงว่ามาณจุดนี้เราก็จะได้ทราบภาพรวมทั้งหมดเลยก่อนที่จะพาเยี่ยมชมโครงการในส่วนต่าง
ครับใช่ครับ ครับ ครับ ครับเพราะหลังจากที่ผมแนะนำในเรื่องของการขุดคลองหัววังพนังตักเรียบร้อยแล้วแก้ปัญหาน้ำท่วมเสร็จเรียบร้อยก็จะสู่ใน
ๆค่ะ
part ที่3ก็คือในเรื่องของเป็นแหล่งท่องเที่ยว
อ่า
ชุมชนมีส่วนร่วมนะครับ
ค่ะ
เป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงนิเวศ
ค่ะ
นะซึ่งในแหล่งท่องเที่ยวเชิงนิเวศนั้นก็จะแนะนำแค่สถานที่แต่สุดท้ายแล้วจะมีวิทยากรอีกชุดหนึ่งนำสู่ขึ้นรถราง
ค่ะ
แล้วก็ไปดูสถานที่จริงนะครับ
อืมได้ค่ะนั้นเดี๋ยวเราจะพาไปชมในจุดต่างๆกันต่อเลยนะคะขอบคุณมากเลยค่ะ
ครับผม ครับผม ครับครับครับสวัสดีครับ
ค่ะคุณผู้ชมคะเนื่องจากพื้นที่ของโครงการนั้นกว้างใหญ่ไพศาลมากเลยนะคะเพราะฉะนั้นตอนนี้เราพาทัวร์ด้วยรถรางนะคะพร้อมกับคณะทัวร์ของเราที่หลายท่านเลยนะคะเดี๋ยวให้ท่านแนะนำตัวเลยค่ะ
ดร.สุรินทร์ เหล่าภัทรเกษมครับประธานสภาอุตสาหกรรมท่องเที่ยวจังหวัดชุมพรครับ
ค่ะ ค่ะและด้านขวาของดิฉันค่ะ
ครับ สวัสดีครับ ผมนายปรีชาสมบัตินายกเทศมนตรีตำบลบางลึกครับผม
ค่ะก็เรียกว่าทั้งสองท่านนี้ก็เป็นบุคคลสำคัญนะคะที่มาร่วมกันพัฒนานะคะแล้วก็ต่อยอดโครงการนี้เดี๋ยวเราจะพาคุณผู้ชมนะคะนั่งรถรางนะคะเยี่ยมชมพื้นที่โครงการแล้วก็เดี๋ยวให้ท่านดร.สุรินทร์ในฐานะที่เป็นประธานสภาอุตสาหกรรมท่องเที่ยวจังหวัดชุมพรเนี่ยได้พูดถึงการสนับสนุนในการพัฒนาพื้นที่โครงการนี้ให้เป็นแหล่งท่องเที่ยวค่ะ
ครับ ครับ ครับผม ก็ในฐานะประธานสภาอุตสาหกรรมท่องเที่ยวนะครับก็
ค่ะ
ภาคีเครือข่ายแล้วก็เพื่อนสมาชิกก็จะเป็นบริษัททัวร์
ค่ะ
ซึ่งพวกเราก็จะได้ออกงานบ่อยครั้งที่เราไปออกงานไปที่ต่างจังหวัดเราก็ได้เชิญชวนให้ผู้ประกอบการเวลาเขา
ค่ะ
พานักท่องเที่ยวมา
ค่ะ
ก็จะต้องที่นี่เป็นโปรแกรมหนึ่งใน
ค่ะ
โปรแกรมที่ ทุกทริปทัวร์จะต้อง
อืม
มีอยู่ในตรงนั้นนะครับก็มาเยอะมาเยอะมากนะครับ
ค่ะ มีส่วนในการที่จะเป็นเวทีจัดกิจกรรมอะไรต่างๆเยอะเลยใช่ไหมคะที่ผ่านมามีอะไรบ้างคะ
ครับ ใช่ใช่ครับก็งานใหญ่ๆที่นี่งานกาชาด
ค่ะ ค่ะ
นะครับก็เป็นงานประจำปีแล้วก็มี
ค่ะ
งานบอลลูนไฟล้านดวง
ค่ะ
ที่นี่ก็จะดังที่สุดในประเทศไทย
อา
นะครับก็จะเป็นงานประจำปีขององค์การบริหารส่วนจังหวัดชุมพรเช่นกัน
ค่ะ
แล้วก็มีงานโคมไฟนานาชาติก็จะมีทุกสิ้นปี
ค่ะ
ช่วงระหว่าง ปีใหม่เราจะมีเทศกาลโคมไฟนานาชาติ
อ๋อ ค่ะ
แล้วก็ช่วงเทศกาลสงกรานต์เราก็จะมีสงกรานต์ festival นะครับอันนี้เป็นงานขององค์การบริหารส่วนจังหวัดนะซึ่งนักท่องเที่ยวมาเยอะมาก
อ๋อ ค่ะ อ๋อ
นะครับมาเยอะมากเลยฮะ
ค่ะแล้วงานต่อไปนะคะในอนาคตนะคะเรามีวางโครงการแผนงานเอาไว้อย่างไรบ้างคะ
ครับ เยอะมากครับโดยเฉพาะเกี่ยวกับเรื่องการแคมปิ้งนะครับที่นี่ก็เดี๋ยวบรรยากาศที่อยู่
อ๋อ ค่ะ
ด้านหน้าเรานะเราจะไปดู
ค่ะ
ที่แคมปิ้งด้วยนะฮะก็จะมีนักท่องเที่ยวมาตั้งแคมป์
อ๋อ
มา เย็นๆก็จะมีนักท่องเที่ยวมาเอารถมาจอดแล้วก็เปิดท้ายแคมปิ้งกันนะฮะก็ถือว่าบรรยากาศนี้เหมาะมากแล้วก็สุดยอดมากครับ
ค่ะ อ๋อค่ะ ค่ะ ได้เรียกว่าสถานที่นี่ เรียกว่ามีครบเลยนะคะ
ครับ
ความอุดมสมบูรณ์นะของต้นไม้ต่างๆนะคะแล้วก็แหล่งน้ำขนาดใหญ่ด้วยท่านนายกคะเห็นความเปลี่ยนแปลงตั้งแต่เริ่มต้น
ครับ
ของโครงการมาถึงวันนี้อย่างไรบ้างคะ
หลังจากแล้วกันนะหลังจากที่องค์การบริหารส่วนจังหวัดชุมพร
ค่ะ
เข้ามารับดูแลพื้นที่ครับโดยภารกิจถ่ายโอน ก็ทำให้พื้นที่สะอาดสวยงาม แล้วก็ มีคณะเข้ามา เกือบทุกวันนะครับซึ่งในส่วนของเครือข่ายองค์การบริหารส่วนจังหวัดทั่วประเทศ
ค่ะ
แล้วก็เครือข่ายเทศบาลของกระผมเองนะครับ ก็ได้มีคณะเพื่อนๆมาศึกษาดูงานก็จะแนะนำให้มาที่นี่นะครับ
ค่ะ
แล้วก็พาเยี่ยมชมโครงการทั้งพื้นที่นะครับผม
ค่ะนะคะก็ในส่วนของ ใครที่มาจังหวัดชุมพรแน่นอนต้องไม่พลาดนะคะที่จะมาดูโครงการนี้
ครับ
นะคะค่ะ
เพราะว่าที่นี่เป็นแลนด์มาร์คที่ภาคเอกชนร่วมกับภาคีเครือข่ายกำหนดว่าจะต้องเป็นแลนด์มาร์คอันดับที่1ของชุมพร
ค่ะ อืม
นะครับก็ทุกวันนี้ถ้าใครมาไหว้เสด็จเตี่ยกรมหลวงชุมพร
ค่ะ
เพราะคน90%ทั่วประเทศจะต้องมาไหว้เสด็จเตี่ยกรมหลวงชุมพรก็จะต้องแวะที่หนองใหญ่เช่นกันนะครับก็เลยทำให้ตัวเลขนักท่องเที่ยวที่เข้าที่โครงการพระราชดำริ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
หนองใหญ่นะฮะเป็นจำนวนมากนะครับ
เรามีการตั้งเป้าไหมคะว่าเราจะต้องเพิ่มจำนวนนักท่องเที่ยวให้มาเยี่ยมชมเพิ่มมากขึ้นเท่าไหร่
ครับก็ภาคเอกชนก็ออกไปทำตลาดแล้วก็ออกไปเชิญชวนนะครับก็ด้วยความที่ว่าปัจจุบันนี้
ค่ะ
ภาคเอกชนก็จะเป็นอินฟลูเอนเซอร์กันหมดแล้วโดยเฉพาะเพื่อนสมาชิกของสมาคมธุรกิจท่องเที่ยว
ค่ะ ค่ะ
สภาอุตสาหกรรมท่องเที่ยวต่างคนต่างมีช่องเป็นของตัวเองก็ทำกันเชิญชวนกันก็เข้ามาเป็นจำนวนมากเพราะว่าเขาจะต้องเข้ามาดูงาน
ค่ะ อืม
ที่นี่เป็นศูนย์เศรษฐกิจพอเพียง นะครับเป็น โดยเฉพาะรองผู้ว่าราชการจังหวัดชุมพรท่านสมพรปัจฉิมเพชรแล้วก็ท่านทุ่มเทให้กับตรงนี้
ค่ะ อ๋อ
นะครับหลังจากที่ว่าท่านเกษียณไปแล้วท่านใช้เวลาทุ่มเท อยู่ ที่โครงการ
ค่ะ
ศาสตร์พระราชานะครับก็ทำให้แบบนักท่องเที่ยวมา
ค่ะ
เยอะมากเพราะว่าเรามีภาพสวยๆงามๆออกไปสู่พี่น้องประชาชนเขาเห็นกันทั่วประเทศนะตอนนี้นักท่องเที่ยวทยอยมาเยอะมากครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
สนับสนุนรายการโดย Connect Holiday แค่เริ่มต้นเดินทาง โลกที่เคยกว้างก็แคบลง กระเป๋ากล้องตราต้นไม้ เจอทุกที่ที่มีช่างภาพ
นี่เรากำลังข้ามสะพานหนองใหญ่ใช่ไหมคะท่านนายกนะคะตรงนี้เป็น
คลองระบายน้ำ
ท่านอธิบายตรงนี้นิดหนึ่ง
ครับผมอันนั้นตรงนี้คือคลองหัววังพนังตักซึ่งเป็นคลองที่รับน้ำจากคลองท่าแซะที่จะเข้าเมืองชุมพรนะครับซึ่งจะผ่านทางนี้คลองนี้จะเป็นไฮไลท์ของ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ตำบลบางลึกเลยน้ำจะไม่ท่วมเนื่องจากมีคลองระบายลงสู่ทะเลใกล้กว่าที่จะไปทางสายเก่าของคลองท่าตะเภาครับผม
ค่ะนะคะพูดถึงช่วงเวลานี้ก็เป็นช่วงหน้าฝนนะฤดูฝนนะคะปีนี้เป็นยังไงบ้างคะ
ครับผมหน้าฝน ปีนี้ก็ยังไม่ได้มีผลกระทบจากน้ำท่วมนะครับเนื่องจาก น้ำจะหลากน้ำจะมากกว่าช่วงปลายปี
ค่ะ
ชุมพรของเราก็ประมาณเดือน ตุลาพฤศจิกาครับผม
ค่ะ นะคะก็เดี๋ยวให้ท่านได้เชิญชวนนะคะใครที่มาชุมพรก็มาต้องมาท่องเที่ยวที่นี่เลยค่ะ
ก็ อยากจะเชิญชวนนะครับทุกท่านถ้าผ่านชุมพรคุณจะต้องแวะนะครับเพราะว่าที่นี่วันเดียวเที่ยวไม่จบนะครับเพราะว่าด้วย เส้นทางเชื่อมโยงการท่องเที่ยวตั้งแต่ศาลพระราชาจนไปถึงสะพานไม้เคี่ยมความยาว300 เมตรซึ่งเป็นสะพานที่หนึ่งเดียว
อืม
ของประเทศไทยที่เป็นไม้เคี่ยมนะครับแล้วก็ไปถึงเกาะชมนกชมไม้ก็คุณเดินดูนกสารพัดนกชนิดเลยนะครับเยอะมากแล้วก็ไปถึงเกาะทางช้างหนองใหญ่
ค่ะ ค่ะ อืม
หนองใหญ่ทางช้างนะครับตรงนั้นก็ เป็นโครงการใหม่ซึ่งเป็นเส้นทางเดินชมธรรมชาตินะครับก็ตอนนี้ก็ใกล้แล้วเสร็จแล้วแต่ก็สามารถเดินชมได้แล้วแล้วก็เดินมาถึง
ค่ะ
สะพานชมกวางเราก็จะพบกับกวางพันธุ์ลูซ่า
อ๋อ
100 กว่าตัวนะครับซึ่งสามารถสัมผัสจับหัวให้อาหารได้ก็ทำให้เกิดการท่องเที่ยวแล้วก็ชาวบ้านมีส่วนร่วมเกิดรายได้กับชาวบ้านเอากล้วยเอาแตงโมเอาสับปะรดเอาของเอาผักอะไรเงี้ยมาขายทำให้เกิดการมีรายได้กับชุมชนนะชุมชนก็
เออค่ะ ค่ะ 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 ค่ะ
happy นะครับ
ก็เป็นการสร้างรายได้กับชุมชนด้วยนะคะแล้วก็อนาคตต่อไปเห็นบอกว่าถ้ามาเที่ยวแล้วนะยังไม่จุใจก็มานอนค้างคืนได้มีที่พักใช่ไหมคะ
ครับ ใช่ มีที่พักมีที่กางเต็นท์ด้วยนะครับเร็วๆนี้นะครับเราก็จะโปรโมทออกไปให้
ค่ะ ค่ะ อ๋อ
นักแคมปิ้งเข้ามากางเต็นท์มานอนกันนะ
ค่ะ ได้ค่ะเอาละค่ะเดี๋ยวพาชมกันนะคะ เอาละค่ะคุณผู้ชมเราก็นั่งรถรางนะคะมาถึงจุดอีกจุดหนึ่งตรงนี้เป็นจุดสำคัญเลยใช่ไหมคะท่านนายกเป็นประตูระบายน้ำนะเดี๋ยวท่านอธิบายตรงนี้นิดนึง
ครับผม ตรงนี้ก็คือที่เรายืนอยู่ตรงนี้ก็คือ
ค่ะ
ประตูน้ำหัววัง
ค่ะ
นะครับตรงนี้คือเรียกว่าหัววังแต่ถ้าปลายน้ำก็คือพนังตักเข้าลงสู่
ค่ะ
คลองพนังตัก
ค่ะ
ซึ่งจริงๆแล้วคนจังหวัดชุมพร จะใช้ชื่อว่าคลองในหลวงนะครับซึ่งในหลวงทรงพระราชทานมาสร้างให้กับชาวชุมพร
ค่ะ ค่ะ
เมื่อมองไปฝั่งนี้นะครับจะเป็นแม่น้ำท่าตะเภา
ค่ะ
ซึ่งเป็นแม่น้ำสายหลักของตัวเมืองชุมพร
ค่ะ
ที่มาจากท่าแซะจะลงไปผ่าน
อืม
ผ่านเมืองชุมพร นะครับซึ่งเดิมนะครับน้ำจะไม่มีประตูน้ำฝั่งนี้จะไม่มีคลองฝั่งนี้
ค่ะ
น้ำจะไปท่วม ตัวเมืองแล้วก็ท่วมตำบลบางลึกทั้งหมด
อ๋อ คือในเมืองนี่คือเข้าไปด้านนู้นใช่ไหมคะ
ไปอีกเยอะครับไปเยอะครับก็เลยทำให้นะครับพระองค์ท่านได้มาดูแล้วว่าสามารถที่จะสร้างแก้มลิงหนองใหญ่แล้วก็สร้างคลองหัววังพนังตักเพื่อระบายน้ำลงสู่ทะเลนะครับระยะทาง8
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
กิโลเมตรนะครับซึ่งจะใกล้กว่าเข้าเมืองต้องใช้
ค่ะ
เวลาในการเดินทางของน้ำเป็นวันนะครับก็
ค่ะ
ทางนี้ประมาณ2 ชั่วโมงตำบลบางลึกและจังหวัดชุมพรโดยพื้นที่ที่ผ่าน คลองท่าตะเภาจะไม่มีน้ำท่วมเลยตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาครับผม
ค่ะ อ๋อ ค่ะแล้วก็ถือว่าเป็นจุดสำคัญเลยใช่ไหมคะอ๋อนะคะแล้วก็เราจะเห็นว่า
จุดสำคัญครับผม
สองฝั่งนี่มีชาวบ้านมาเลี้ยงวัวด้วยเหรอคะ
มีครับผมมีเลี้ยงวัวเลี้ยงควายเลี้ยงแล้วก็ประกอบอาชีพหลายๆอาชีพเพราะว่าเดิมบริเวณนี้จะน้ำท่วมจะไม่สามารถประกอบอาชีพอะไรได้
ค่ะ ค่ะ ค่ะอันนี้เรียกว่าก็เป็นจุดที่มาท่องเที่ยวแล้วก็จะได้เห็นวิถีชีวิตด้วยนะคะค่ะ
ครับ
ตอนเช้าหรือตอนเย็นก็จะมีการลงอวนหาปลาบ้างถ้าว่าหน้าน้ำมาเนี่ยจะมีทอดแหทั้งแนวคลองเลย
ค่ะ อืม ค่ะวันนี้เราก็ได้พาคุณผู้ชมนะคะมาเยี่ยมเยียนแล้วก็มาเที่ยวโครงการแก้มลิงหนองใหญ่ในพระราชดำรินะคะก็ขอเชิญชวนทุกท่านนะคะแล้วก็จะมีงานอะไรสำคัญสำคัญนะคะที่จะประชาสัมพันธ์เชิญชวนมาเที่ยวจังหวัดชุมพรก็ขอเชิญท่านประธานเลยค่ะ
ครับก็น้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณนะครับด้วยชาวชุมพรนะครับก็เลยเป็นที่ จัดงานของงานแข่งเรือหัววังพนังตักนะครับซึ่งจะเป็นงานประจำปีขององค์การบริหารส่วนจังหวัดชุมพรนะครับซึ่งปีนี้กำหนดวันที่
ค่ะ
11 ถึง 15 กันยายนครับก็เป็นงานที่ยิ่งใหญ่มากนะครับ
ค่ะ
แล้วก็มีสิ้นปีเราก็จะมีงานโคมไฟนานาชาติ
ค่ะ
นะครับโดยองค์การบริหารส่วนจังหวัดชุมพรกับภาคีเครือข่ายภาคเอกชนนะครับก็เป็นงานที่ยิ่งใหญ่มากเช่นกันครับซึ่งนักท่องเที่ยวจากทั่วประเทศจะต้องมานะครับมาเที่ยวงานนี้นะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะเพราะฉะนั้นนะคะก็ขอเชิญชวนนะคะให้มาเที่ยวจังหวัดชุมพรนะคะโดยเฉพาะมาเยี่ยมเยียนนะโครงการหนองใหญ่ในพระราชดำริตรงนี้นะคะก็สุดท้ายท่านนายกเชิญชวนอีกนิดนึงค่ะ
ครับ
ครับผมก็ในส่วนของเทศบาลตำบลบางลึกนะครับที่ร่วม กับอบจนะครับเราจะมีแผนงานอยู่เกือบทุกเดือนนะครับซึ่ง เดือนถัดไปเดือนกันยา ไม่ใช่เดือนกันยาเนี่ยจะมีวันสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณซึ่งทางดร.สุรินทร์ได้แจ้งไปแล้วนะครับเป็นการแข่งเรือ วันสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณนะครับและก็ในส่วนของเทศบาลตำบลบางลึกเองนะครับในเดือนพฤศจิกายนนะครับก็จะจัดงานลอยกระทงที่หนองใหญ่นะครับร่วมกับองค์การบริหารส่วนจังหวัดชุมพร
ค่ะ อ๋อค่ะ อืม
นะครับแล้วก็ไปเดือนธันวา งานกาชาดประจำปีก็จัดที่หนองใหญ่
ค่ะ
นะครับแล้วก็เดือนธันวาวันที่5ธันวาเนี่ยเทศบาลตำบลบางลึกจัดงานแข่งเรือแปดฝีพายที่สระน้ำหนองใหญ่
ค่ะอ๋อ
นะครับแล้วก็เดือนมกรานะครับงานวันเด็กแห่งชาติวันเสาร์ที่2ของเดือนเทศบาลตำบลบางลึกก็ร่วมกับองค์การบริหารส่วนจังหวัดชุมพร จัดงานที่หนองใหญ่นะครับเพราะว่าทั้งอบจ.และเทศบาลเราก็จะผนึกกำลังกันในการทำกิจกรรมนะครับมีการเคลื่อนไหวอยู่ตลอดในพื้นที่ของหนองใหญ่บ้านพ่อครับผม
ค่ะ เอาละค่ะวันนี้ก็ครบถ้วนนะคะต้องขอขอบคุณทุกท่านเลยนะคะที่ให้เกียรติมาพูดคุยกันในรายการวันนี้นะคะก็ขอบพระคุณมากเลยค่ะ
ครับผม
ค่ะแล้ววันนี้เราลารายการไปด้วยเวลาเพียงเท่านี้เลยนะคะสวัสดีค่ะ